ว่าเราตัดสินใจของเราได้ถูกต้อง ความสำคัญก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แล้วถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเป็นใครเราจะไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันของคนอื่นเลยนะ ในประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าเกิดผมเองไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ผมก็จะถูกคนอื่นตัดสินทันทีเลยฮะว่าผมเป็นใคร ผมทำอะไรได้ หรือทำอะไรไม่ได้ แล้วพอผมคิดว่าผมอยากจะทำสิ่งนี้ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งที่จะทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ไปถึงเป้าหมายที่ผมต้องการ จะมีคนออกมาบอกว่า เฮ้ย นี่ไม่เหมาะกับคุณ เฮ้ย นี่คุณทำไม่ได้หรอก เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะทำได้หรอก เพราะคุณไม่มีความสามารถนี้ นั่นเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร คำว่ารู้ว่าเราเป็นใครคือจะบอกกับตัวเราเองว่าเรามีความสามารถอะไร เรามีความรู้อะไร แล้วเมื่อเรารู้ว่าเรามีความสามารถอะไร เรามีจุดแข็งอะไร เราเราจะนำความรู้ที่เรามีนั้นเนี่ยนะฮะมาใช้ได้ แล้วคนอื่นก็จะไม่สามารถมาตัดสินเราได้ หรือคนอื่นจะพูดอะไรกับเรา เราก็จะมีความมั่นคงครับ เรามีความมั่นใจครับว่าเราตัดสินใจของเราได้ถูกต้อง เราวางแผนของเราได้ถูกต้อง เพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นใคร เรามีคุณสมบัติอะไร แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ เราจะอยู่ภายใต้คำพูดของคนอื่นทันทีเลยครับ โอ้เพื่อนๆครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก การรู้ว่าเราเป็นใคร จะทำให้เราสามารถที่จะคิดวางแผนและลบจุดอ่อน เปลี่ยนจุดอ่อนนั้นให้เป็นจุดแข็งขึ้นมา แล้วทำให้จุดที่เป็นจุดแข็งของเรานำจุดแข็งเหล่านั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราได้ เพื่อจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ทุกคนครับ รู้ครับว่าเราเป็นใคร หาครับว่าเราเป็นใคร ทุกคนครับ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงอะไร คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ ผมคุณชาย พงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากแชร์ให้กับคนที่คุณรักครับ เพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะทำขึ้นมา และทุกๆการกดครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ